6 สมุนไพรที่ช่วยลดน้ำหนักและลดจำนวนซีสต์ในภาวะ PCOS
ว้าว
ตัวแรกชื่อลูกเดือย อันนี้จะช่วยขับชื้นลดน้ำหนักทำให้อิ่มไม่หิวง่าย แล้วก็ตัวที่2 อันนี้ของดีมาก ถ้าดื่มต่อเนื่องกัน 1 เดือนก็จะลดไขมันในเลือดได้ จะเรียกว่า
ไปตรวจเจอว่าตัวเองเนี่ยมีซีสต์4 เซนอยู่ในมดลูก ในทางแพทย์แผนจีนรักษาซีสต์ได้ยังไงอะคะ
เราก็จะทำการฝังเข็มเพื่อปรับฮอร์โมนก่อน แล้วก็จะใช้ยาสมุนไพรเนี่ยเข้าไปช่วยสลายก้อนนั้นๆ
คุณแม่อายุ 50 ช่วงนี้เนี่ยอารมณ์สวิงแล้วก็หงุดหงิดง่ายมาก
เวลาคนเป็นวัยทองตับจะร้อน ก็เลยจะฝังเข็มเพื่อที่จะระบายความร้อนของตับของหัวใจ ทำให้คนไข้เนี่ยอารมณ์เราอาจจะสงบลงได้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ask Doctors Podcast ที่จะพาคุณไปพบแพทย์เพื่อถามคำถามสุขภาพ เจน รติพันธ์ พันธ์พินิจค่ะ ถ้าชอบคอนเทนต์แนวสุขภาพแบบนี้นะคะ แล้วคิดว่าคอนเทนต์แบบนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ช่วย subscribe เป็นกำลังใจให้เจน แพทย์แล้วก็ทีมงานได้ทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะ หลังจากที่เราได้ออนแอร์เรื่องแพทย์แผนจีนไปแล้วนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ มีคอมเมนต์เข้ามามากมายเลยค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับสุขภาพเพศหญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความไม่สมดุลของฮอร์โมน PCOS ภาวะการตั้งครรภ์ยากก้อนเนื้อหรือว่าวัยทองนะคะ เราก็เลยได้รวบรวมและเชิญคุณหมอพัฒน์มาตอบคำถามกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอพัฒน์
สวัสดีค่ะคุณเจน สวัสดีค่ะ แพทย์จีนพัชรวรรณสกุลธรรมไพศาลค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอายุรกรรมหลอดเลือดสมองและหัวใจทางแพทย์แผนจีนค่ะ
วันนี้เรามากันอีกรอบเจออันนี้จะเจาะจงเฉพาะเจาะจงสำหรับปัญหาผู้หญิงผู้หญิงทั้งนั้นเลยค่ะคุณหมอ
ได้เลยค่ะ
คำถามนี้ค่ะ ช่วงหลังๆมาเนี่ยคนเป็นโรคนี้เยอะกันมากเลยค่ะคุณหมอไม่รู้ว่าเขาเรียกเป็นโรคยอดฮิตเลยหรือเปล่านะคะ คำถามนี้เขียนมาว่าเดิมทีมีภาวะ PCOS เป็นคนอ้วนง่ายแล้วก็ลดยากอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีสิวขึ้นที่หลังตลอดจนตอนนี้ยอมแพ้ไปแล้ว แต่ล่าสุดกำลังจะวางแผนมีลูกนะคะ
ค่ะ
เลยไปตรวจเจอว่าตัวเองเนี่ยมีซีสต์4เซนอยู่ในมดลูก ตั้งใจว่าจะไปผ่า แต่พอไปเจอเพื่อนเนี่ย เพื่อนบอกว่าลองไปหาหมอจีนดูสิ เพราะว่าเพื่อนมีก้อนเนื้อในมดลูก
ค่ะ
กินยาจีนแล้วหาย ตอนนี้ก็เลยลังเลว่าจะไปหาดีไหม เพราะว่าเดิมทีเนี่ยเป็นคนขี้แพ้มาตลอดนะคะ แล้วก็เลยกลัวว่าเราจะแพ้สมุนไพรหรือเปล่า บวกกับมีคนบอกว่ากินยาจีนยังไงอะซีสต์ก็ไม่หายหรอก ยังไงก็ต้องผ่า ก็เลยอยากถามคุณหมออีกครั้งหนึ่งค่ะว่ากินยาจีนเนี่ยช่วยให้ซีสต์หายได้จริงหรือเปล่าคะ
อันนี้เราก็ต้องไปตรวจก่อนนะคะ อยู่ที่ขนาดซีสต์ค่ะ ถ้าซีสต์ไม่เกิน 4-5 เซน อันนี้ก็จะช่วยได้ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าเกิน 5 เซนไปแล้ว หรือว่ามีภาวะอื่นๆร่วมด้วย อย่างนี้เราก็อาจจะต้องให้แพทย์พิจารณานิดนึงว่าเราจะรักษาควบคู่กับ การผ่าตัดหรือว่ากับหมอปัจจุบันไปด้วยได้ดีหรือเปล่า
ฉะนั้นก็แปลว่าถ้าสมมติว่าซีสประมาณ4เซนก็อาจจะสามารถเล็กลงหรือว่าสลายหายไปได้หากมาพบแพทย์แผนจีนไม่เกิน 4-5 ใช่ไหมคะทีเนี้ย
ค่ะ ใช่ ไม่เกิน 4 ใช่ ใช่ค่ะ
เลยอยากเห็นภาพนี่ค่ะคุณหมอว่าถ้าสมมติว่าคนไข้คนนี้เดินมาหาคุณหมอแล้วบอกว่าอยากจะรักษาค่ะในทางแพทย์แผนจีนรักษาซีสได้ยังไงอะคะ
วิธีการรักษาของแพทย์แผนจีนส่วนใหญ่ก็จะใช้ฝังเข็มเป็นหลักค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ใช้ยาสมุนไพรเข้าไปปรับด้วยในส่วนที่ ฝังเข็มอาจจะทำได้ไม่ถึง แต่หลักๆเลยเนี่ยฝังเข็มจะช่วยปรับเรื่องฮอร์โมนและกระตุ้นการตกไข่ปรับประจำเดือนให้เป็นไปตามรอบอย่างที่เขาควรจะเป็นค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ยาสมุนไพรที่ใช้ควบคู่กันเนี่ยก็จะเข้าไปปรับส่วนในส่วนอวัยวะภายในที่มีการทำงานที่ผิดปกติค่ะ
แล้วอยากทราบนิดนึงอะค่ะอย่างเช่นคนเรามีฮอร์โมนหลายตัวมากเนาะไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนความเครียดเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนเทสโทสเตอโรนฮอร์โมนมากมายอย่างเงี้ยค่ะเวลาฝังเข็มเนี่ยมันก็จะสามารถฝังแล้วก็แก้ในทุกๆอันยังไงบ้างคะพอดีอยากเห็นภาพมากขึ้น
ยกตัวอย่าง เคสเด็กผู้หญิงอายุ 24 มีถุงน้ำ เป็นที่เป็นซีสถุงน้ำอะค่ะหลายใบ ขนาดอยู่ที่1เซนมีอยู่ประมาณ 3-4 ใบ
สามหนึ่งอันเล็กๆหมายถึงว่า1เซนเล็กๆ 3-4ใบค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็มีช็อกโกแลตซีสอยู่ด้วย
อืม
ตอนที่เข้ามาเนี่ยก็ต้องไปเช็คเลือดตรวจเลือดไปซาวดูนะคะว่าสภาพมดลูกเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ร่างกายเนี่ยมีโรคประจำตัวไหมค่ะหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรที่ผิดปกติมากเราก็จะทำการฝังเข็มเพื่อปรับฮอร์โมนก่อน แล้วก็จะใช้ยาสมุนไพรเนี่ยเข้าไปช่วยสลายก้อนนั้นๆ ค่ะ ก็จะปรับการทำงานทุกอย่างให้ flow ก็คือให้ไม่ติดขัดให้ไหลเวียนดีโดยเฉพาะเรื่องเลือดและสารน้ำในร่างกาย เขาก็จะสามารถที่จะขับพวกก้อนเนี้ยค่ะหลุดออกไปได้ อาจจะไม่ได้ขับออกเป็นก้อนนะคะอาจจะสลายออกเป็นน้ำเป็นไปกับเลือดประจำเดือนที่กำลังจะ ถึงรอบอะไรอย่างนี้
แล้วถ้าสมมติว่าเป็นก้อนเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเรารักษาผ่านแพทย์แผนจีนแล้วฝังเข็มด้วยนะคะแล้วก็ สมุนไพรจีนด้วยอย่างเงี้ยค่ะอย่างในเคสเนี้ยใช้เวลานานไหมคะกว่าก้อนจะหายไป
เคสนี้เขาก็เล็กมากค่ะ
อืม
ก็จะไม่เกิน3เดือน
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าไลฟ์สไตล์ที่มันขัดกับการรักษามากๆเลยก็อาจจะ6เดือนขึ้นไป
ไลฟ์สไตล์ที่ขัดกับการรักษาทำให้ก้อนเนื้อเธอจะไปเธอก็ไม่ไปสักทีเนี่ยคืออะไรคะคุณหมอ
กินของเย็นเลยค่ะกินของเย็นกินของดิบ
อืม
ซาซิมิทั้งหลายอะไรอย่างนี
อื
้
ม
แล้วก็กินของรสจัด
ของชอบทั้งหมดเลยค่ะ เราต้องหยุดกินชานมไข่มุก หยุดกินกาแฟ หยุดกินบุฟเฟ่ต์หยุดกินหม่าล่าหยุดกินทั้งหมดนี้เลยใช่ไหม
คือกินน้อยๆ อย่าบ่อยแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ
หรืออย่างน้อยก็ช่วงที่เรารักษา ก็ยังดี แล้วถ้าสมมติว่าโอเคหายแล้วก็อาจจะลดแล้วก็ลองปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ดู
บางอย่างนะคะ คือหายแล้วก็ไม่แนะนำให้กลับมาทำตัวเหมือนเดิม มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ไม่งั้นจะกลับมา
ใช่
โอเคค่ะ ฉะนั้นน่ะก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง PCOS นะคะ เรื่อง ซีสต์ หรือว่าการปรับสมดุลฮอร์โมนเนี่ยก็สามารถทำได้ผ่านการฝังเข็ม แล้วก็ดื่มน้ำสมุนไพรที่ยาสมุนไพรใช่ไหมคะ
ยาสมุนไพร
แต่ว่าทีเนี้ยค่ะ ที่คุณหมอบอกว่าบางทีถ้าก้อนมันใหญ่มาก 5 6 7 เซนเนี่ย อันเนี้ย
ค่ะ
มันน่าจะเกินกว่าที่ฝังเข็มหรือว่าการใช้ยาจีนได้แล้วเนี่ย อันเนี้ยเพราะอะไรอะคะ
เผื่อว่า ซีสต์ตัวนั้นนะคะเขาไปกดทับอวัยวะ อะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะการที่เราดูแลร่างกายแบบธรรมชาติหรือรักษาแบบธรรมชาติเนี่ยอาจจะได้ผลไม่เร็วเท่าที่ควรเผื่อเขาไปกดทับอยู่นานๆแล้วเขามีผลข้างเคียงหรือว่าซีสต์แตกอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยก็จะอันตรายต่อชีวิตได้ค่ะ
งั้นเพื่อความปลอดภัยก็ถ้าใหญ่มากๆจริงๆก็อาจจะ
รักษาควบคู่ไปกับแพทย์ปัจจุบันดีกว่าค่ะ
ค่ะ เพราะว่าจริงๆอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่ง เพราะว่าบางคนรู้สึกว่าเราต้องเลือกนะว่าฉันจะไปขวาหรือฉันจะไปซ้าย ว่า
ใช
ถ้าฉันมาหาหมอจีนแล้วไม่กล้าบอกหมอที่โรงพยาบาลกลัวโดนว่าใช่ไหมคะหรือว่าบางที
่ โอ้เยอะเลยใช่ค่ะ
มาหาหมอจีนก็ไม่ได้บอกถึงหมอที่รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นประจำ แต่จริงๆแล้วอย่างที่คุณหมอบอกเนี่ยเราสามารถทำได้ควบคู่กัน แล้วก็ควบคู่กันดีด้วยนะคะบางทีเราจะได้เอาผลตรวจของอีกที่นึงมาปรึกษาคุณหมอ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือเวลาเราทานยาที่โรงพยาบาลเนี่ยเราจะได้ให้คุณหมอรับทราบได้ว่าเอ้ยเรากำลังฝังเข็มอยู่นะ หรือว่าเรารับประทานยาจีนควบคู่กันจะไม่มีผลข้างเคียงใช่ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าแผนการรักษาของหมอแต่ละท่านเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน
แล้วก็
เราก็ต้องเชื่อมั่นในตัวหมอนิดนึงว่า ระยะการรักษาหรือแผนการรักษาที่หมอวางไว้เนี่ยควรที่จะตามแบบนั้นจะดีที่สุดเพื่อที่คนไข้จะไม่เสียผลประโยชน์
ฉะนั้นก็ถ้าเราเลือกทางไหนก็ คุยกับคุณหมอเถอะนะคะ
ตรงๆได้เลยค่ะ
ขอกลับไปที่อาการที่เขาเป็นมาตลอดนะคะ ก็คือ PCOS ทำให้ลดน้ำหนักยากนะคะ
ค่ะ
ในศาสตร์แพทย์แผนจีนเนี่ย คุณหมอมีคำแนะนำอะไรไหมคะ ทำให้เขาลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้นนะคะ
ถ้าเป็นในทางสมุนไพรนะคะอยากจะเอามาทำอาหารทานเนี่ยก็จะแนะนำหลักๆเลย6สมุนไพรที่ช่วยลดน้ำหนักและลดจำนวนซีสต์ในภาวะ PCOS ได้ค่ะ
ว้าว มีอะไรบ้างคะคุณหมอ
ตัวแรกชื่อซันเย่า
ซันเย่า
ค่ะหรือหวยซานทางแต้จิ๋วจะเรียกว่าหวยซัวค่ะ
อื
ก็จะเป็นแผ่นจะเป็นตระกูลมันเทศค่ะ
ม อืม
ค่ะอันเนี้ยก็จะเอามาต้มซุปกระดูกหมูแล้วทานได้เพื่อขับความชื้นบำรุงม้ามบำรุงไต
อืม อืมอันนี้หาซื้อได้ทั่วไปไหมคะคุณหมอ
น่าจะต้องเป็นร้านขายยาเฉพาะค่ะแต่แบบสดก็เคยเห็นอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเพราะว่าถ้าตามร้านยาสมุนไพรเนี่ยก็จะเป็นแบบแห้งซะมากกว่า
อะอ๋อ อืม
แล้วก็ตัวที่2นะคะก็จะเป็นลูกเดือยอันเนี้ยหาได้ทั่วไปเลย
ลูกเดือยโอเค ลูกเดือยอบกรอบได้ไหมคะหมอ
อันนั้นไม่แนะนำนะคะ
<laughs> โอเคค่ะ
<laughs> ค่ะก็จะเป็นลูกเดือยเนี่ยค่ะแบบที่อบแห้งมาแล้วใช่ไหมคะแต่ไม่อบกรอบนะคะ เอาไปแช่น้ำนิดนึงแล้วก็เอามาหุงกับข้าวค่ะแล้วก็กินกับข้าวสวยค่ะหืรือเราจะเอาไปต้มเป็น
อ ม
น้ำลูกเดือยก็ได้ค่ะ
อันนี้ช่วยอะไรบ้างคะ
อันนี้จะช่วยขับชื้นค่ะ ขับชื้นลดน้ำหนักทำให้อิ่มไม่หิวง่าย
ค่ะ
ค่ะส่วนต่อไปตัวที่3อันนี้คือหนวดข้าวโพดรู้จักไหมคะ
รู้จักข้าวโพดค่ะหนวดข้าวโพดคือข้าวไอ้สีเขียวๆข้างนอกเหรอคะไม่ใช่
ไอ้ตรงที่มันเป็นเส้นๆของเขา
อ๋อ โอเคหนวดข้าวโพด
เวลาเราปอกเปลือกออกมาค่ะก็
ค่ะ มันจะมีหนวด
ข้างในมันจะมีเส้นๆใช่ค่ะก็เอาตัวนั้นนะคะมาต้มน้
ค่ะ อ๋อทิ้งตลอดเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ
<laughs> ของดีมากเลย
<laughs> ค่ะ
ค่ะก็คือเราจะเอาแบบแห้งก็ได้ค่ะหรือแบบสดก็ได้
อืม
เราเอามาสัก1กำมือแล้วก็เอาไปต้มต่อน้ำ1ลิตรค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ดื่มต่างน้ำทั้งวันเลยให้หมดภายในวันเดียว
อืมอันนี้ อ๋ออันนี้ช่วยเลย
อันนี้จะช่วยขับปัสสาวะ แล้วก็ขับเหงื่อ
อืม
ลดน้ำหนักได้
ว้าวโอเคค่ะ
3 ตัวแล้วเนาะตัวที่4ก็จะเป็นกระเจี๊ยบเขียวค่ะ
กระเจี๊ยบเขียว
อันนี้ของดีมากๆค่ะ
โอ้ยอันนี้ชอบมากค่ะมันกรุบกรุบดีค่ะ
กระเจี๊ยบเขียวกระเจี๊ยบฝักที่ข้างในมันจะเป็นเมือกลื่นๆนะคะ
ค่ะ
ตัวเนี้ยจะไปสมานลำไส้
อืม
แล้วก็ช่วยการขับถ่ายไม่ใช่ว่าเขาทำให้ถ่ายเยอะแล้วจะน้ำหนักลงนะคะตัวเนี้ยจะไปช่วยขับของเสียที่ติดค้างใช่ที่หมักหมมอยู่ในลำไส้เนี่ยเขาก็จะดึงออกมาได้
อืม อืม ค่ะ มันค้างอยู่ อืมค่ะ
มันก็จะทำให้ลำไส้เราไม่ดูดซึมของเสียขึ้นไปหล่อเลี้ยงร่างกาย
อ๋ออุ๊ยดีมากเลยค่ะ
นึกออกไหม แล้วตัวเนี้ยจะบำรุงไตได้ด้วยค่ะถ้าไตเราดียังไงการเผาผลาญเราก็จะดีตามไปด้วยค่ะ
อืมอันนี้สรรพคุณ แน่นมาก
ต่อไปสมุนไพรตัวนี้จะเรียกว่าฮอทอนรู้จักไหมคะจะคล้ายๆพุทราแดงตัวฮอทอนตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเอาแบบแห้งมาแช่น้ำร้อนแล้วก็ดื่มต่างน้ำได้ทั้งวันเลย ถ้าดื่มต่อเนื่องกัน1เดือนอันเนี้ยก็จะลดไขมันในเลือดได้
อุ๊ยน่าสนใจมาก
อันเนี้ยจะต้องดื่มเป็นยานะคะ
อ๋อ
แล้วก็พอดื่ม1เดือนปุ๊บเนี่ยก็ให้หยุด แล้วก็อาจจะไปตรวจร่างกายหรือว่าดูสภาพร่างกายอีกทีให้หมอประเมินร่างกายอีกทีหนึ่งว่าเราควรที่จะทานต่อไหมหรือเหมาะกับตัวนี้ไหมยังไงค่ะ ตัวนี้จะหาทานง่ายๆเลยราคาก็ไม่สูงด้วย แถมยังมี สารต้านอนุมูลอิสระที่เยอะมากๆ
แต่ว่าแค่ทาน1เดือนพอนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค
คนที่เป็นเบาหวานก็เหมาะกับอันนี้เหมือนกันหรือลดน้ำหนักยาก
ค่ะ
อะไรก็เหมาะเหมือนกันแล้วตัวสุดท้ายค่ะก็จะมีเข้ากับในตำรับยาด้วยจะเรียกว่าอบเชยค่ะ
อบเชยอันนี้เหมือนเคยได้ยินค่ะ
ค่ะหรือจีนกลางเขาจะเรียกว่ากุ้ยจือ
กุ้ยจือ
ค่ะตัวเนี้ยเขาก็ จะเข้าตำรับยาเพื่อที่จะเอามาสลายซีส
อืม
แต่ว่าถ้าของเราเนี่ยเราเอามาทำอาหารหรือไปใส่ในเครื่องดื่มก็น่าจะดีกว่าทำเป็นแช่น้ำร้อนก็ได้หรือว่า
อืม อืม
โรยใส่ในเครื่องดื่มแล้วชอบกินเครื่องดื่มอะไรเราก็โรยได้ค่ะ
อื มอันนี้ก็หาซื้อได้ทั่วไปเหมือนกันเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคสำหรับงั้นใครที่เป็น
ค่ะ
PCOS นะคะรีบจดเลยนะคะ ถ้าจดไม่ทันให้ย้อนไปดูนะคะเดี๋ยวเราอาจจะขึ้นภาพให้นะคะเพราะว่าเชื่อว่าแบบบางอย่างเนี่ยเราก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะเป็นชื่อใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะจะได้ไปหาทานแล้วก็จะได้คุมน้ำหนักได้ดีขึ้นนะคะทำให้อาการ
ค่ะ
PCOS ที่ลดน้ำหนักยากอาจจะลดง่ายขึ้นนิดนึงนะคะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่คนที่เป็น PCOS เนี่ยหมอแนะนำให้ควบคุมอาหารหลายๆอย่างเลยแล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำ
สุดท้ายอาหารหลักการที่กินผักหลากสีการกินโปรตีนกินอะไรอย่างเงี้ยก็สำคัญอยู่ดีต้องห้ามละเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คำถามต่อไปค่ะคุณแม่อายุ50ปีช่วงนี้เนี่ยอารมณ์สวิงแล้วก็หงุดหงิดง่ายมากเลยค่ะกินยาปรับฮอร์โมนแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่ดีขึ้นนะคะแถมมีอาการปวดศีรษะแล้วก็คลื่นไส้เพิ่มมาด้วยนะคะก็เลยอยากหันมาพึ่งศาสตร์แพทย์แผนจีนอยากรู้ว่าปรับฮอร์โมนผ่านการฝังเข็มเนี่ยมันรักษาอาการวัยทองได้จริงไหมคะ
รักษาได้จริงค่ะ เพราะอย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะว่าการฝังเข็มเนี่ยสามารถปรับฮอร์โมนได้ แล้วก็จะสามารถควบคุมเรื่องอารมณ์ได้เหมือนคุณป้าค่ะที่บ้านเลยค่ะ
อืม
มีอาการวัยทองกระสับกระส่ายนอนไม่หลับค่ะแล้วก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวแล้วก็อารมณ์นางนี้ก็จะมาเต็มๆค่ะ ก็จะทำการฝังเข็มเพื่อปรับอารมณ์แล้วก็ระบายความร้อน
อืม อืม
แพทย์จีนเชื่อว่า เวลาคนเป็นวัยทองอะค่ะตับจะร้อน
อืม
ก็คือการทำงานของตับเนี่ยค่ะเขาจะหนักเป็นพิเศษ
อืม
ก็เลยจะฝังเข็มเพื่อที่จะระบายความร้อนของตับของหัวใจ
อืม อืม
เพื่อที่จะทำให้คนไข้เนี่ยเขาสงบเย็นลง
โอเคก็คือเวลาฝังเข็มมันช่วยระบายความร้อนแล้วก็ความร้อนในใจอารมณ์ที่ร้อนเร่าก็จะค่อยๆออ่กไปใช่ไหมคะ
ใช ใช่ก็ทำให้คนไข้เนี่ยไม่กระสับกระส่ายไม่สับสน
อืม เราต้องฝังบ่อยขนาดไหนอะคะคุณหมอ
อาทิตย์ละครั้งค่ะ
แล้วเพราะว่าอย่างสมมติวัยทองเนี่ยคือฮอร์โมนหมดแล้วมันหายไปแล้วก็แปลว่าอย่างถ้าเราฝังทุกอาทิตย์ก็ต้องฝังตลอดไปเลยหรือเปล่าคะทำยังไงให้ระยะยาวมันดีขึ้นด้วยอะคะ
คือการฝังเข็มเนี่ยพอยิ่งฝังไปร่างกายเขาจะยิ่งปรับดีขึ้นค่ะ
ก็คือว่าสามารถ ปรับได้จนถึงต้นตอเลยเนาะเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง่ใช่ไหมคะแล้วก็
ใช ใช่ค่ะ
ต้องกินเป็นสมุนไพรควบคู่ไปด้วยหรือเปล่าคะหรือว่าอันนี้แล้วแต่เคส
แต่เคสเลยค่ะถ้าเป็นไม่หนักเนี่ยเราก็ใช้ฝังเข็มได้อย่างเดียวค่ะแต่ถ้าเป็นหนักคือตับผิดปกติไตผิดปกติบางคนเนี่ยอาจจะเสื่อมตามอายุเพราะอาหารที่ไม่เหมาะสม
อืม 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 อื ม อืม
เราก็อาจจะต้องมียาเข้าไปช่วยค่ะ
อืมงั้นที่คุณหมอบอกว่าคนที่เป็น เข้าสู่วัยทองเนี่ยค่ะบางทีปัญหาจะอยู่ที่ตับและไตซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะอันเนี้ยรักษานานไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อย่างบางคนเนี่ยเร็วสุดเลยอะค่ะ2 วีค
อืม
ก็รู้สึกว่า2สัปดาห์เขาก็ดีขึ้นแล้วใช่ค่ะแต่บางคนเนี่ยไม่ยอมควบคุมอาหารน่ะต้องพูดอย่างนี้ค่ะก็อาจจะรักษาไปเรื่อยๆบางคน1ปีก็มีอย่างเงี้ยค่ะอืม
ดีขึ้น อืม อืม อื มค่ะก็แปลว่าในเคสนี้เนี่ยถ้าอยากลองไปปรึกษาแพทย์แผนจีนก็สามารถทำได้แล้วก็สมมติว่าคนที่ take ฮอร์โมนอยู่แล้วล่ะคะอาจจะเป็นทาฮอร์โมนหรือกินฮอร์โมนเป็นเม็ดเลยเนี่ยสามารถไปฝังเข็มควบคู่ได้ด้วยไหมคะ
อุ๊ยอันนี้ดีเลยค่ะ ถ้าเราทำการรักษาควบคู่กันเนี่ย เราอาจจะไม่ต้อง take ฮอร์โมนเป็นระยะเวลานานขึ้น
อืมอาจจะร่นเวลาเนาะให้มันเร็วขึ้น
หรือ ใช่หรืออาจจะลดโดสลดปริมาณได้เหมือนกัน บางคนเนี่ยถ้าเป็นน้อยๆค่ะ ก็ไม่ต้องใช้ฮอร์โมนเลยก็ได้ค่ะ
อืมโอเคค่ะแล้วก็ทิ้งท้ายเนี่ยถามเพิ่มเติมนิดนึงคือเห็นคุณหมอพูดเรื่องตรวจเนาะแล้วก็เวลาตรวจเราก็จะนึกถึง
ค่ะ แมะ
แบบว่าหนังจีนแบบตึงตึงตึงอย่างเงี้ยค่ะเลยอยากอธิให้คุณหมออธิบายถึงกลไกหน่อยว่ามันสามารถแค่แมะแค่เนี้ยมันรู้ถึงสุขภาพเราขนาดนั้นเลยเหรอคะ
<laughs> อ่า ก็ต้องอธิบายก่อนนะคะว่าคำว่าแมะเนี่ยแปลว่าชีพจร
อืม
การจับชีพจรเนี่ยทางแพทย์จีนเขาจะเรียกว่าป่าไม้หรือว่าแต้จิ๋วเขาจะเรียกว่าพระแมะ
ป่ามาก
ค่ะ
อืม
การจับชีพจรเนี่ยเขาก็จะมีหลักการเนาะเบากลางลึก
อื
เพื่อที่จะดูว่า
ม
แต่ละชั้นของในร่างกายเราเนี่ยบ่งบอกอะไร
อืม
แล้วมีความผิดปกติอะไรอะไรไม่สมดุล
อืม อืม
โดยการใช้นิ้ว3นิ้ว
อ
ก็คือืนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางแล้วก็แมะลงไปจับลงไป
ม
ใช่ ก็จับตรงนี้ ค่ะ เขาก็จะบอกได้อย่างด้านซ้ายก็จะเป็นหัวใจตับไต ด้านขวาก็จะเป็นปอดม้ามไต
อื
มีไตสองข้างเขาก็จะไม่เหมือนกัน
ม
ด้านขวาก็จะเป็นไตหยาง
อืม
หรือว่ามิ่งเหมิน
อืม
ก็คือเป็นไตหลัก ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นไตหยินที่ควบคุมสารน้ำ
แล้วคนธรรมดาอย่างเราอะ แบบว่าลองแมะให้มันได้อะไรไหมคะแบบว่าเรามันมีวิธีจับแบบว่าเอ๊ะอันนี้แปลกๆอะไรอย่างงี้ไหมคะ
<laughs> ส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้ฝึกจะยากนิดนึงค่ะ
<laughs> นิดนึง คุณหมอลองแมะให้ดูได้ไหมคะ เดี๋ยวเราลองกันเลยค่ะแบบสดๆให้ทางบ้านได้ดูกันว่าถ้าใครไม่ได้ดูทาง YouTube ก็อาจจะต้องเปิดมาดูนะคะถ้าฟังเสียงอยู่อันนี้คุณหมอจะสาธิตวิธีการแมะ
ค่ะการแมะใช่ไหมคะจับชีพจรเนี่ยก็คือนิ้วชี้
ค่ะ
จะอยู่ติดกับข้อมือค่ะแล้วก็นิ้วกลางแล้วก็นิ้วนางต่อเราก็จะมาดูกันว่าชีพจรเนี่ยเขาเต้นยังไงหนักเบามีแรงไม่มีแรง
อันนี้หนักหรือเบาคะ
อย่างของคุณเจนจะค่อนข้างเบาแต่เร็ว
อุ้ย เบาแต่เร็ว
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะอารมณ์
ก็
หงุดหงิดง่ายไหมหรือว่ารู้สึกว่าข้างในเนี่ยร้อนไหม
ร้อนค่ะข้างในร้อนมากไม่รู้เพราะอากาศร้อนหรือเปล่าคะ อ๋อ
อีกข้างนึงค่ะเราจะทำการตรวจชีพจรเนี่ยเราจะทำทั้งสองข้าง
โอเค โอเค
ค่ะก็เหมือนเดิมนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางจับลงไป ด้านขวา ก็จะไม่เร็วเท่าด้านซ้าย
อื
อย่างนี้เขาก็จะแบ่งกันได้ณตอนเนี้ย
ม
ประจำเดือนของคุณเจนเนี่ยใกล้มาหรือเปล่า
อื ม
เพราะว่า
กว่าเพิ่งรู้นะคะเนี่ยเราคิดว่าแบบสองข้างมันต้องหัวใจเราเต้นไม่เท่ากันหรอ
ไม่ใช่เต้นไม่เท่ากันค่ะแต่การทำงานของอวัยวะเมื่อกี้ที่บอกว่า
สองข้างไม่เหมือนกันโอเค
ข้าง ใช่ข้างซ้ายแปลว่าอะไรข้างขวาแปลว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ แล้วคนส่วนใหญ่ก็คือจะเท่าไม่เท่าเนี่ยมันแล้วแต่ขึ้นอยู่กับอะไรคะ
การทำงานของอวัยวะภายในค่ะ
ค่ะ แปลว่าช่วงนี้ หงุดหงิดไปหรือเปล่า <chuckles> ประจำเดือนจะมา
<laughs> ฮอร์โมนอาจจะปรับตัวหรือว่าเราอาจจะดื่มกาแฟเยอะไปก็เป็นได้นะคะ
อืม อืมงั้นถ้าเรารู้สึกว่าร่างกายร้อนๆนี่ก็อาจจะ เป็นได้หลายส่วนไม่ใช่แค่อากาศร้อนแล้ว
ใช่ อาจจะแก้ได้ว่าดื่มน้ำเยอะๆเวลาประจำเดือนมาก็อาจจะ
อืม อืม
โฟลว์ได้ ไม่ค่อยปวดท้องไม่ค่อยหน่วงท้องหรืออารมณ์เราอาจจะสงบลงได้
วันนี้เราก็ได้ข้อมูลแน่นๆเกี่ยวกับฮอร์โมนนะคะซึ่งอันนี้รู้สึกดีใจมากเพราะว่าจริงๆรายการทาง Doctors Talk และ Ask Doctor ของเราอะค่ะมีพูดถึงฮอร์โมนกันมาเรื่อยๆแต่ยังไม่เคยพูดในแง่มุมของแพทย์แผนจีนนะคะก็รู้สึกว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องซีสต์ก้อนเนื้อนะคะหรือว่าความไม่สมดุลของร่างกายในด้านเลือดหรืออะไรต่างๆนานาทีนี้อยากให้คุณหมอฝากสักเล็กน้อยละกันค่ะว่า มีอะไรแนะนำบ้างในเชิงของทางแพทย์แผนจีนค่ะ
ส่วนใหญ่นะคะแพทย์แผนจีนเนี่ยก็ จะมีการฝังเข็มและก็ใช้สมุนไพรตัวสมุนไพรเนี่ยแหละที่คนไข้มักจะมีปัญหาคือ เหมือนจะไปซื้อมาทานเองโดยไม่ปรึกษาแพทย์อันนี้หมอไม่แนะนำนะคะการใช้สมุนไพรเนี่ยเราไม่ควรที่จะใช้สมุนไพรตัวใดตัวหนึ่งนานเกินไป และควรบริโภคให้เหมาะกับร่างกายเราจริงๆซึ่งเราต้องรู้จริงๆว่าร่างกายณตอนเนี้ยเราเป็นยังไงคือหลักๆอะค่ะอยากจะให้ควบคุมอาหาร
อืม
แล้วก็ออกกำลังกายส่วนยาสมุนไพรและการรักษาควรที่จะเป็นรองของการดูแลตัวเอง
อืม ค่ะ
และการใช้สมุนไพรทุกครั้งอย่างที่หมอบอกเราควรที่จะปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรทุกครั้งเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายจากสมุนไพรนั้นๆไม่ใช่ว่าเห็นเป็นสมุนไพรง่ายๆแล้วเราก็ไปซื้อมาทำกินเองหรือเข้าใจเอง
อืม อื ม
อันเนี้ย ก็จะทำให้เกิดอันตรายเหมือนหลายๆเคสที่ผ่านมาได้ค่ะ
ค่ะก็เป็นการใช้สติเนาะในการบริโภคนะคะแล้วก็อย่ากลัวหมอปรึกษาหมอเถอะจะได้ปลอดภัย่
ใช ค่ะ
นะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้กันอีกแล้วนะคะค่ะถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับแพทย์แผนจีนเพิ่มเติมอีกนะคะรู้สึกว่ายังไม่จุใจอยากได้ ความรู้เพิ่มเติมในด้านประเด็นใดก็ตามนะคะเกี่ยวกับสุขภาพสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้ในช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะเดี๋ยวทีมงานจะรวบรวมแล้วก็มาถามคุณหมอในเทปต่อไปค่ะเราพบกันใหม่ในเทปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ